어디 있니?
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มปฏิบัติการที่สี่ เซกที่หนึ่งค่ะ เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์กันนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือผลิตภัณฑ์หมูยอค่ะ โดยเราจะใช้สูตรมาตรฐานในการทำค่ะ
어디 있니? 하얀 기억 속에 솜털같이 네가 내려와 날 눈물 나게 해. 어디 있니? 너도 보고 있니? 내게 가장 먼저 달려와 주던 넌데 내 입술을 적시는 촉촉한 이슬처럼 내 맘에
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ในการเตรียมเนื้อหมูเพื่อในการทำหมูยอนะคะ เริ่มแรกเราก็คือขั้นตอนการเตรียมเนื้อหมูนะคะ เราจะเลือกหมูเนื้อแดงนะคะ ที่มีลักษณะสีชมพูนะคะ ไม่มีสีคล้ำนะคะ โดยเนื้อนะคะจะต้องเป็นเนื้อแดงล้วนนะคะ ไม่มีส่วนของมันผสมอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำเนื้อหมูที่ได้นะคะ มาล้างทำความสะอาดค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูที่ได้นะคะ หั่นหั่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็มาลอกในส่วนของพังผืดออกนะคะ โดยเราจะลอกเอาพังผืดออกให้หมดนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อแดงล้วนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเอ่อเนื้อแดงเนื้อส่วนของเนื้อแดงที่ได้นะคะ ไปใส่ในเครื่องบดนะคะ เพื่อบดเนื้อในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราตัดแต่งเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้อย่างนี้นะคะเพื่อที่จะนำมาใส่เครื่องบดหมูให้ได้เนื้อหมูที่ละเอียดนะคะก่อนที่จะนำไปคำนวณส่วนผสมต่างๆค่ะ ค่ะเราก็จะเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็นำเนื้อหมูใส่ไปค่ะ ค่ะเราก็จะนำเนื้อหมูบดมาแผ่ลงบนถาดอลูมิเนียมค่ะแล้วก็มีถุงพลาสติกนะคะรองอยู่
ค่ะและนี่นะคะก็คือส่วนของมันหมูนะคะ เราก็จะนำมันหมูที่ได้นะคะ เราจะนำมันหมูที่ได้นะคะ มาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปบดค่ะในเครื่องบดเนื้อค่ะ
ค่ะสำหรับมันหมูก็เช่นกันนะคะ หลังจากบดแล้วนะคะ ก็นำมาแผ่บนถาดอลูมิเนียมนะคะ ที่มีแผ่นพลาสติกรองค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่แผ่หมูแล้วก็มันหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำไปแช่ตู้แช่แข็งนะคะ ที่อุณหภูมิลบสิบแปดองศาค่ะ จนกว่าจะนำมาใช้นะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะสับผสมนะคะ ก็เราก็ทำการควบคุมอุณหภูมิของเครื่องสับผสมก่อนนะคะ โดยการหล่อน้ำแข็งในเครื่องสับผสมก่อนนะคะ เพื่อให้เครื่องสับผสมเนี่ยมีอุณหภูมิที่เหมาะสมก่อนที่จะทำการบดเนื้อหมูค่ะ ค่ะในการสับผสมนะคะ เราจะนำเนื้อหมูใส่ลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มีการเติมเกลือไปทั้งหมด และใส่น้ำแข็งลงไปครึ่งหนึ่งทำการบดผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
Hope is the match, is the flame that lights your way. It burns you down, tragic bound to your dynamite stick. It blows a hole, breaks the stone of your foundation. There's a highway now, in and out of your one-time mountain. So should I sink in this ship that tried to cross your ocean? Captain, I miss, I'm sailing your lips. How I wish they Open.
จากนั้นนะคะหลังจากที่เราสับผสมเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อส่วนที่เป็นอิมัลชันนะคะ แล้วเราก็ต้องเอามาวางใส่ถังน้ำแข็งเพื่อควบคุมคุณภาพของส่วนผสมของเราค่ะ ค่ะนี่จะเป็นบล็อกหมูยอทรงกระบอกนะคะ แล้วก็จะรองด้วยถุงพลาสติกค่ะ จากนั้นนะคะก็จะ นำส่วนผสมของเรานะคะ ใส่ลงไปในบล็อกค่ะ แล้วก็อัดให้แน่นไม่ให้มีฟองอากาศ
어디 있니 하얀 기억 속에.
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมานึ่งเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นหมูยอค่ะ
ค่ะจากหลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูยอค่ะ เอามาใส่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ อุณหภูมิ สิบ องศาค่ะ พักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อเป็นการทำเย็น
ค่ะและหลังจากที่เราเอ่อทำเย็นหมูยอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะเอ่อหมูยอออกจากบล็อกนะคะ
너만 보면 난 떨려
นี่นะคะลักษณะหมูยอของเรา
흔들려 네 생각에 난 떨려 웃음이 나 언제나 너를 볼 때면 숨어서 너를 볼 때면 내 맘이 두근거려와 미칠 듯 두근거려와 너에게 다가가기에 너에게 말을 하기에 아직은 두려운가 봐. 작아지나 봐. 바보인가 봐.
นี่นะคะ
조금 창피한가 봐. 너무 보면 빨개져. 조금 쑥스럽나 봐. 사랑이 오는 소리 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 소리가 들려. 속닥속닥 달콤한 소리 소리 소리가 들려. 콩닥콩닥 심장이 뛰는 소리 소리가 들려. 주룩주룩 빛처럼 내 맘이 뛰어와. 언제나 혼자.